พี่เกดขา เวลาหนูมีรอบเดือนหนูจะต้องหยุดสวดมนต์ก่อนหรือเปล่าคะ คำตอบคือจากประสบการณ์ในการสวดจักรพรรดิของพี่เกดนะคะ พี่เกดไม่เคยหยุดสวดเลยค่ะ แต่โชคดีตรงที่อ๋ออันนี้ก็รอบเดือนหมดมาหลายปีแล้ววัยทองมาหลายปีแล้วนะคะ แต่ช่วงตั้งแต่อายุ สามสิบเก้า จนถึง สี่สิบเจ็ด ปีที่ยังไม่เป็นวัยทองเนี่ยมีรอบเดือนหรือไม่มีรอบเดือนพี่เกดก็สวดตลอด เพราะพี่เกดใช้บทจักรพรรดิหรือการสวดมนต์เป็นการทำภาวนาเพื่อหาเครื่องอยู่ให้กับใจ เพื่อให้จิตเนี่ยติดพระติดคลื่นบทสวดติดพุทธมนต์ติดคลื่นพลังงานที่ดีๆและติดการบันทึกบุญค่ะ พี่เกดใช้บทสวดเป็นการภาวนาและการทำงานทางจิต แต่ถ้าสมมติว่าเรามองบทสวดเป็นเรื่องของพิธีกรรมนะคะ เป็นพิธีกรรมใดสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าโอ้ยมันจะต้องสะอาดบริสุทธิ์จะสวดมนต์ทั้งทีต้องอาบน้ำมาก่อน ต้องใส่ชุดขาว ต้องนั่งท่าพับเพียบหรือขัดสมาธินะคะ ต้องพนมมืออ่ะอันเนี้ยเรามองเป็นรูปแบบและพิธีกรรม ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเราก็จะต้องมองว่าความบริสุทธิ์นั้นมันจะต้องมี เพราะคำถามเหล่านี้ค่ะ มันก็จะเกิดขึ้นเพราะอะไรทำไมเราถึงรู้สึกว่าผู้หญิงมีรอบเดือนเนี่ยสกปรกนะคะ เรามองว่าแบบเอ่อเหมือนเป็นของต่ำเป็นของสกปรก เพราะเอ่อมันจะไปแปดเปื้อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูงไม่ได้นะคะ เพราะว่าพอเรามองเป็นรูปแบบหรือพิธีกรรมปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่คิดอย่างนั้นได้ เพราะอาจจะมีบางวัดหรือบางสถานที่เขาก็ห้ามผู้หญิงมีรอบเดือนนะคะ เข้าไปเขาเขาจะมีกฎกติกา ซึ่งอันนั้นเนี่ยถามว่าเราจะทำตามกฎกติกานั้นดีไหม ทำได้ก็ดีนะคะ เพราะมันจะได้เป็นตัวลดอัตราตัวเรา ไม่ใช่ว่าพอเราเชื่อหลวงตาปุ๊บ ทำไมทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเราก็ก้าวโพลงโพลงโพลงเข้าไปเลย ในเมื่อสถานที่นั้นเขามีความเชื่อแบบนั้นก็ต้องเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม แต่ตัดภาพกลับมานะคะ ในเรื่องของการสวดมนต์สำหรับพี่เกดสมมุติว่าพี่เกดไม่ได้เข้าพิธีสวดมนต์ใดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวพี่เกดก็มองว่าประจำเดือนนะคะ เอาเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าต้องไปเข้าพิธีที่เขามีกติกาว่าห้ามผู้หญิงมีรอบเดือนพี่เกดก็ว่าเชื่อไปตามนั้น แต่ถ้าสมมุติตอนเนี้ยหนูไม่ได้มองการสวดมนต์หรือการสวดจักรพรรดิเนี่ยเป็นขั้นตอนหรือพิธีกรรมหรือเป็นรูปแบบนะคะ หลวงตาจะพูดอยู่เสมอเลยว่าใช้บทเนี้ยในการฝึกใจของตัวเราเป็นการทรงอารมณ์บุญ เป็นการขัดเกลาตัวเราการหาเครื่องอยู่ให้กับจิตใจ ดังนั้นเรื่องของรอบเดือนไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะสำหรับตัวพี่เกดนะมันก็ต้องมันมองก่อนว่าทำไมรอบเดือน เพราะรอบเดือนคือเรื่องของธรรมชาติ หลวงตาให้เราอยู่แบบเป็นธรรมชาติแต่ไม่ลืมสวดมนต์ เพราะฉะนั้นเราจะกินข้าวจะอาบน้ำจะนั่ง ห้องน้ำทุกหนักทุกเบา หลวงตาบอกว่าให้สวดให้หมดเลย เพราะฉะนั้นหลวงตาเนี่ยเอาบทสวดมาเป็นเครื่องอยู่ของใจในความเป็นธรรมชาติของมนุษย์ มนุษย์เนี่ยจะต้องทำอะไรคะ ต้องกินต้องทำงาน แต่โดยปกติธรรมชาติของมนุษย์เวลากินเขากินอย่างเดียว แต่หลวงตาเนี่ยเอาบทสวดเข้ามาเบียดในความเป็นธรรมชาติของมนุษย์ โดยการที่อยู่อย่างธรรมชาติแล้วอย่าลืมเอาธรรมะเข้ามาอยู่ในกิจวัตรหรือพฤติกรรมของตัวเราด้วย ก็คือใช้การสวดมนต์เนี่ยค่ะทำให้ตัวเราเนี่ยไม่ห่างคลื่นดีๆนั่นเองนะคะ ดังนั้นความเป็นธรรมชาติในการมีรอบเดือนนะคะสำหรับตัวพี่เกดคนท้องนะคะก็มีรอบเดือนเอ่อ เขา เขาเรียกว่าคนท้องนะคะ บางคนก็บอกว่าเขาห้ามเข้าเดี๋ยวของจะเข้าอะไรก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะ แต่รอบเดือนสำหรับตัวพี่เกดมันคือเรื่องของธรรมชาติมันคือเรื่องของสรีรศาสตร์นะคะ ที่ผู้หญิงทุกคนพอถึงวัยหนึ่งมันก็จะต้องมีไข่นะคะ พอไม่ได้รับการปฏิสนธิก็จะแบบไปเกาะผนังมดลูกแล้วก็ลอกออกมากลายเป็นประจำเดือน มันคือกลไกทางธรรมชาติ มันไม่ได้แปลว่าสูงแปลว่าต่ำเลยนะคะ เราอาจจะมีความคิดที่เคยแอบเชื่อว่าโอ้มันมันดูสกปรกอะค่ะ ประจำเดือนมันสกปรกนะคะ เวลาเรา ถ่ายหนักนะคะ จริงๆเราก็มีความสกปรกนะ พึ่งแบบว่าสมมุติบางคนนะ บอกว่าการถ่ายหนักเป็นเรื่องของการสกปรก ตื่นเช้ามาสวดมนต์ยังไม่ได้ถ่ายออกไปเลย ก็ยังมีอุจจาระอยู่ในลำไส้ อย่างเงี้ยถือว่าเราไม่สะอาดเพียงพอหรือเปล่าคะ มันก็คิดในในมุมนั้นได้เลยนะ เรายังไม่ได้ชิงช่องออกไปเลย เพราะฉะนั้นก็จะมีแบคทีเรีย มีปัสสาวะ มียูเรียอะไรเนี่ย มันหมักหมมอยู่ในร่างกายเรา เรามีเชื้อโรคอยู่ในร่างกายเรา เราสกปรก เราไม่คู่ควรกับการสวดมนต์หรือเปล่า ประจำเดือนคือกลไกของสรีระแบบเป็นธรรมชาติ เหมือนอุจจาระ เหมือนยูเรีย เหมือนขี้ไคล เหมือนคราบเหงื่อเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคน ทุกคนที่มีขี้ไคล ทุกคนที่มีประจำเดือน แต่ถ้ามีจิตอยู่กับคลื่นบุญ มีเจตนาของจิตที่เป็นกุศลที่ต้องการจะบันทึกบุญ พี่เกดว่าคู่ควรกับการฝึกใจด้วยการสวดมนต์อยู่แล้วค่ะ เนาะ ก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าหนูมองบทสวดมนต์เนี่ยเป็นอะไร ถ้าหนูมองเป็นสรณะของใจ เป็นที่พึ่งของใจ เป็นเครื่องอยู่ของจิตใจที่หนูจะฝึกให้ตัวเองเนี่ยอยู่กับพระ อยู่กับคลื่นบทสวด อยู่กับการภาวนา อยู่กับการแผ่เมตตาโมทนาบุญ หรือบันทึกบุญตรงเนี้ย ไม่ว่าร่างกายจะเป็นแบบใด กำลังปวดท้อง จะเข้าห้องน้ำอยู่พอดี ยังไม่เจอส้วมเลย สมมติเดินทางอยู่นะคะ ยังไม่เจอปั๊มอย่างเงี้ย เราสวดมนต์ไป เราเป็นคนสกปรกไหม พี่เกดว่าไม่ใช่ ถ้าใจมันคิดถึงบุญ ก็ไม่ใช่ใจที่สกปรก ถ้าเราแบบว่า โอ้ ปวดมากเลย นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ หลวงปู่ขอปั๊มหน่อยอย่างเงี้ย คนที่บันทึกแบบเนี้ยถือว่าไม่คู่ควรไหมคะ ถ้าหลับตานึกภาพตามพี่เกดก็มองแค่ว่าเฮ้ยคนคนนี้ปวดจะเป็นจะตายแต่เขาใช้จิตเหนือธาตุขันธ์เอาไปคุมธาตุขันธ์ระงับอาการปวดคริสตรงนั้นเอาไว้เพื่อที่แบบว่าไม่ให้ตัวเองเนี่ยใจแกว่งนะคะกับการทรมานที่ยังไม่เจอปั๊มไม่เจอสุขาสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเอาใจมาอยู่กับคลื่นบทสวดก็เป็นทรงของคนคนหนึ่งที่พยายามจะหาเครื่องอยู่ของใจด้วยความเป็นบทพุทธมนต์ด้วยความเป็นคลื่นของบุญด้วยความเป็นคลื่นของครูบาอาจารย์ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะดังนั้นแล้วก็ต้องกลับไปย้อนถามตัวเองแหละว่าหนูมองบทสวดมนต์เป็นพิธีกรรมหรือรูปแบบที่จะต้องใสสะอาดหมดจดขนาดไหนแต่ส่วนตัวพี่เกดเนี่ยมองบทสวดเป็นเครื่องล้างจิตใจและพฤติกรรมที่สกปรกทางความคิดคำพูดหรือการกระทำของตัวเองเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรพี่เกดก็จะสวดมนต์เพราะทุกครั้งที่พี่เกดสวดมนต์ความคิดพี่เกดก็ไม่ได้วอกแวกไปคิดที่จะแบบไปทำร้ายใครนะคะปากพี่เกดก็ไม่ได้ไปด่าใครตัวพี่เกดก็ไม่ได้ไปทำอะไรที่เป็นการเบียดเบียนคนอื่นไม่ได้ไปผิดศีลใดๆเลยดังนั้นแล้วมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแค่สวดมนต์ในทุกอิริยาบถในทุกสภาวะของสรีระร่างกายของตัวเรานะคะเราก็เป็นคนที่มีคลื่นบุญไหลเข้าได้ตลอดเวลาก็หวังว่าไอเดียจากคลิปนี้เนี่ยจะตอบให้หายคาใจนะคะก็ต้องกลับไปตั้งโจทย์กับตัวเองและหวังว่าจะได้ไอเดียในการใช้การสวดมนต์หรือบทสวดเนี่ยค่ะเป็นเครื่องอยู่ของใจเป็นเครื่องมือที่ทำให้ใจเนี่ยไม่ห่างจากคลื่นดีๆนะคะสาธุค่ะ